True
So the four-year wait is finally over. Day one of the grandest event in world football,
เดี๋ยว เม้นแป๊บหนึ่งนะครับ
and a grand welcome to you as you join us for our live coverage
ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศตอนเดินลงสนามไปก่อน
of what we hope will be a game that sets it off in style.
เอาแล้วแต่ ว่าอาจจะดูในส่วน
Just have a look at it, feel it.
ของบางทีเพลง ชงเพลงชาติอาจจะดูไม่ได้เพราะว่า
This really is the best of the beautiful game,
มันจะ ติดลิขสิทธิ์ได้นะ
emotion and fever pitch, and the players are ready.
ครับถ้ามีเพลง ชาติดังขึ้นมาเราอาจจะต้องกดข้ามออกไปก่อนนะครับผม
This is certainly one of the more modern, more high-tech arenas around Europe.
ขออนุญาตข้ามนะครับขอ อนุญาตข้ามว่าเดี๋ยวมันเสี่ยงเกินไป เลยเอาละครับเกม แรก
It is the Veltins Arena.
ไทยเจอกับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสว่าบุกเปิดเกมลุกใส่เราเต็มที่มาเลยครับ
The imperative for everyone,
คิงส์ลีย์โกมอง
three points on opening day.
ปาวาเจอกับสุภ โชคเขาตัวใหญ่กว่าเรามาก
Peter, I can tell you that both managers have stressed the need for
มากมากเลยนะครับ มาแล้วเฟกี้ เปิดมามาเดี๋ยวทอมเบียเคลียร์ก่อน
a very strong start. Both have also indicated a, a front foot approach.
เอกฤทธิ์เอกฤทธิ์ speed speed เจอแซงครับโอ้ โห
If that is the case,
เขาเร็วกว่าเรามากเลยครับ
then I don't think we're going to be complaining at the end.
ใจเย็นครับยืมกับดีสมาธิอ่านเม้นมากๆไม่ได้
I certainly hope we'll be you.
ครับโอ้โหเรามาเจอบุกหนักเลยโอ้โห
Goes for goal! He's missed, but not by that far.
ฝรั่งเศส ได้ ซัดก่อน
Coman certainly could have
เสียงกอง เชียร์ดังมากไป ใช่ไหม
and should have made more of that.
โอ้เสียงกองเชียร์ดังมากไปเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเสียงกองเชียร์ให้ก่อนครับรู้สึกว่าเสียงกองเชียร์จะดังเหลือเกิน ตั้งค่าเสียงให้แป๊บนึงนะเสียงเชียร์แฟนบอลเอาลดลงให้นะครับ เบาไปเราบอกได้นะครับ ประตูทีมชาติไทยอลิสซงเบเกอร์เดี๋ยวดูไทยเล่นบ้างครับกวินเปิดบอลจะมาที่สุภโชค ใจเย็นครับ แหมไทยต้องครองบอลว่าฝรั่งเศสมีโอกาสทักทายก่อนธนบุญเอกนิษฐ์เงินทิสตองโด ชนาทิพย์ได้บอลครับธนบุญออกมาขวาได้ไทยจะพยายามจะเล่นแบบบาซ่ายุคเป๊ปอาจจะไม่ใช่แต่จะพยายามนะครับจะพยายาม อ่าครับที่พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ออกซ้ายซ้ายแล้วที่สุภโชคอ่าครับมาต่อที่ธีรทรมีเติมเกมไปครับเติมเกมไปทางซ้ายแต่ว่า ธีรทรยังให้ไม่ได้
Oh, that is lovely footwork.
ย้อนก่อนหมุนหาเพื่อนอ่าครับไหลทำชิ่งมาเอกนิษฐ์เบิ้ลคืนไทยขึงฝรั่งเศสอยู่ เอกนิษฐ์ออกมาที่ทิสตองโดแล้วเอกนิษฐ์ไปครับทิสตองโดทุกช่องมาที่เอกนิษฐ์ถึงก่อน
How about a shot?
เอกนิษฐ์ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
Well read, he sorted that out.
มันยังไม่มีช่องครับ เกมรับปรับคุมพื้นที่แคบๆยืนห่างๆแบบนี้แย่ครับครับเดี๋ยวจะลองไปปรับดูนะครับผม ไทยต้องหาสูตรในการที่จะธีรศิลป์ครับรับก่อน ธีรศิลป์
Played it short.
รับมาคืนคืนก่อนครับแล้วโยนบอมเขามัน ยาก
Chance to play it in.
โกมอง ธีรทรขวางมาแล้วออกมานี่ครับโอ้แล้วไม่ไม่เกี่ยงกันอยู่ครับมาไทยโอ้คือกัก อยู่จังหวะ
Now it's Fekir.
ตื่นเต้วโอ้เจอสวนสวยแล้วครับ
And the counter is on.
เดี๋ยวทอมเบียย้อนกลับคืนก่อน
Pogba
ยิงทำทางบล็อกบาร์ บล็อกบาร์เจอดัก
finds himself eased off the ball.
ได้อ่าครับไทยมาที่ธีรศิลป์ ธีรศิลป์หาช่องเปิดไปไม่ได้ทางข้างโอ้ติดกดดันครับยิ่งเล่นยิ่งกดดัน
And it's Fekir.
เป็นทีมชาติเราด้วยครับเข้าบอลลุมลุม pressing หนัก pressing หนัก เลยโอเค
That's an untidy challenge. Free kick given.
<laughs> โอเคครับแม่พยายามจะ ไล่บอลสู้ครับติดตบีเฟกี้มาครับขอบคุณทั้งสองร้อยสิบหกท่านที่อยู่ด้วยกันครับ ใจเย็นครับต้องเล่นนิ่งๆก่อนไทยครับธีรทร รีบร้อนไม่ได้ครับเรี่ยวแรงเราน้อยกว่าเขาเยอะเลยนะครับ โอ้โหให้บอลมาเอกนิษฐ์พลิกสวยครับได้เติมมา
Nil-nil still, and little doubt about which manager will be the happier right now.
ธนบูรณ์ ให้ทิสตองทิสตอง เจอแซะบางบอลไม่ค่อยได้เลยครับ ของเขาแบบว่าไล่บอลดีมาก
Conte.
มาตั้ง ใหม่ที่
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
เซลอุมติตี้ปอป็อกบา ไทยยังไม่แทบจะไม่มี
And what do they try to achieve?
โอกาสไป
Well, it's obviously a move to push um, the opposition wide men back and, and give them more to think about.
ถึงฝั่งของฝรั่งเศสเลยนะครับ ลูคัสเซนองเดส ตั้งใหม่ที่เคมองลองเล่ยังครองบอลอยู่กับฝรั่งเศส
Pogba.
เสมอฝรั่งเศสได้ก็ดีแล้วนะฮะสำหรับความคิดแอดมินนะเพราะว่า
Lenglet. Conte.
ไม่ได้ไม่ได้เล่นเก่งอะไร
Pavard desperately wants to get on the end of this.
มากมายเลยครับ แถมเล่นทีมชาติได้ยิ่งเล่นยากเลยนะครับโอ้มาเลยครับคิงซี่โกมอง
Fekir. Coman. Coman.
ไม่มีใครเข้าแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โห
Coman! Goal! The breakthrough strike!
โอ้ โดนแล้วครับหนึ่งศูนย์ตอนนี้ฝรั่งเศสซัดแล้ว
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
เป็นแก ล่ะ โอ้โหเราเราคิด ถูกคิดผิดไปได้ เรามาดักไลฟ์ทีมชาติไทย สู้ฝรั่งเศส โอ้ไม่มี ใครยืนประกบเลยประกบ ห่างมาก
It was all very well drilled.
โดนแล้วครับ <laughs> ยิงดีจริงยิงดีจริงดูนะครับยืนแบบนี้ แล้วโกมองครับคือไม่เข้ามาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้ต้องยอมครับว่าฝรั่งเศสเขาตามตามคุณภาพของเขาแล้วขออนุญาตปรับอะไรสักเล็กน้อยนะครับ มันทำให้เราสับสนนิดนึง โอเค
Deadlock broken.
สู้ๆครับ
It's one nil.
ฝรั่งเศสสั่ง บุกแล้วก็จะบุกฝรั่งเศสบ้างครับตอนนี้ไม่อยู่เฉยแล้วนะครับ
Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
เราจะสู้กัน สนุกมากขึ้นแล้วครับ ออกมาทางขวาที่เอกนิษฐ์ เอกนิษฐ์ วนมาก่อนที่ชนาทิพย์อ่ะครับกลางมีเติมมาโอ้โหให้บอลไม่แม่น
Fekir.
ติดนิสัยตอนเล่นแมนยูไนเต็ดกับ ชิงแชมป์อยู่ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นค่อยๆค่อยๆครับ หาช่องไปเรื่อยๆนั่นแหละเราต้องใจเย็นทีมชาติไทยของเรา ทีมชาติไทยของเราอยู่แล้วไม่ใช่ของใครสุภโชค ดูฝรั่งเศสรับแน่นมากครับยังไงครับ โอ้โหเดี๋ยวหาช่องก่อนโอเคชนะทิพย์พลิกหนีมาได้ชนะทิพย์สายมีครับ สายมาแล้วครับที่ทีทอนทีทอนจะแม่เปิดเรียกเข้ามาติด
Plays it out to the wing. And the defence can get it clear.
ฝรั่งเศสก่อน เปิดมาเรโทเบีย คือเด็กออกมาเลยครับ
Yeah, he's offering an apology for that.
โอ้เขา บอลขวามาก่อน แต่ยิงครับแต่บิ เฟกี้
He needed to deliver a better ball.
มาแล้วโอ้แล้วดูเขาทำชิ่งกัน มา
Going through.
ยืนคุมแผนให้ดี ยืนตำแหน่งไม่ดีเข้าบอลเบเข้าเพสซิ่งนี้เขายากเลย
Fekir.
บล็อกไว้ก่อนดีมาก
That's a corner kick.
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมว่า pressing นี่มันทำให้นักเตะบีบเร็วแต่ว่าของเขาเคลื่อนที่เร็วนะครับตามไม่ทันครับแต่มุมมานี่มีโอกาสเสียประตูสูงมาก สู่โชค ถือว่าหนึ่งศูนย์นี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับยังพอได้อยู่ ออกขวาไปก่อนครับ โอ้โหเอกนิษฐ์ เติมไม่ทันเรี่ยวแรง
That's ruffled a few feathers, but well dealt with.
วิ่ง speed ยังยังไม่แซงฝั่งเขาเลยอ่ะจะเจาะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนนะครับเจาะริมเส้นด้านข้าง ใจเย็นนะครับเพราะว่าเรา ครองบอลนี่
Pogba
แย่งบอลฝรั่งเศส
tries to get it forward quickly.
ยากแล้วดูเอ็มบัปเป้ว่างอยู่นะครับโอ้โหเปิดมาเอกนิษฐ์ โอ้โห ชนเลยครับแม่
That a foul?
ฝั่งของ
Yes, the uh, referee's given it.
เอกนิษฐ์เจอชนล้มแผนนี้ไม่น่าจะ work นะครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนในตอนครึ่งหลังครับแพ้ฝรั่งเศสนี่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาแข่งสามนัดนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเอาลุ้นเข้ารอบครับ ใจเย็นครับคลองบอลอาจจะทำได้ดีอยู่นะครับไทย โอ้โหพลิกมาธนบูรณ์ช้า
Uh, more than happy to take the muscular approach.
กดจ่ายนานแล้วโอ้เอ็มบัปเป้ ครับไปเลยครับ
And it's Fekir. Uh, ball needed to be better there.
ติด ดีนะยืนตำแหน่งดีอยู่แต่ว่าแผน
It's a wasted chance.
pressing นี้มันทำให้เตะยืนใกล้กันไปหน่อยครับแล้ว
And here's Kante.
พลิกมา เคลียร์ก่อนโอเคดี ธีรศิลป์อยู่คนเดียวครับเอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ ไปก่อน
Good running with the ball.
ธีรศิลป์ ทำทางไปเลยครับธีรศิลป์
Can they build on it? Uh, he's not played the ball.
โอ้ เฮ้ยได้ฟาวล์อ่ะ
That's a foul.
โอ้โห speed ไม่ไปเลยครับ ผมขอแก้แผน pressing นิดนึงเพราะว่ากองหน้าเขาเร็วนะครับงั้นถ้าเราไปไล่บอลนี่ลำบากมากเลยนะครับ เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ press แต่ว่าพื้นที่ว่างมันไม่ work ครับเดี๋ยวรอ ชิงบอลแล้วก็โยนเข้าไปด้านข้างนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไทยนี้ไล่บอลใกล้ไปแล้วโดนตอนนี้สั่งบุกอยู่นะครับแต่ว่ายังตีเสมอฝรั่งเศสไม่ได้ ตรงกลางมีครับแถวสองเอาแล้วครับชิงแล้วจะดีขึ้นมามาแบบนี้โอกาสได้
That's a, that's a hit!
ซัดบ้างครับแล้วโอ้โห
Good stop.
ว่า
That wasn't easy.
ดีขึ้น แต่ว่ายิงไม่ ผ่านมือของอุโกโยลิ
Oh, that's a sparkling save.
สแหละครับมา
Absolutely sparkling.
โอ้ดูครับ
His reflexes were ultra sharp.
ทีสตอง โดมาแล้วชิงสวยครับตรงกลางได้ซัดเลยครับมีโอกาสแล้วต้องรีบยิงครับโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่โกโยลิสนี่มา เอาฟงเรวล่าเปล่าวะเอาอะไรครับดูไทยจะเล่น มองที่ธนบูรณ์ เอามีมาดูว่าเปิดปกติครับลองธีรทรเปิดด้วยซ้ายเข้ามาครับแล้วดูได้โฉบมาไหม
Mbappe can get it clear.
โอ้ตามประกบก่อนมีโอกาสได้ยิงบ้างเมื่อสักครู่เอกโลกองเต้
Mbappe, good energy in defence as well.
ทีสองโด คืนตำแหน่งครับ
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
เจอสวนแล้ว ตัวบัสเลอร์มาไทยอยู่ สอง ไปครับพันษา
I think, you know, any good team really, your striker should be the first line of that defence, and, and he's delivering.
ประคอง ไว้ก่อน พันษาครับ ต้องประคอง เจอบีบบีบเข้ามาเอดงเดสเอดงเดสเข้าไปสองแล้วโอ้เข้าเบียดเขาไม่ล้มครับหาช่องยิงเองเปล่ามองไว้ก่อน <laughs> แต่ว่าเซอร์ว่า
Lemar.
ดี ทีสตองโด เอาบังไว้ก่อนบังเอเปเป้ไว้ครับบังเอเปเป้ไว้เบียดเอเปเป้ยังไม่ลงเลยครับ
Mbappe. Time to deliver.
โอ้ย ตายแล้วเบียดไม่ลงตายตั้งส่วนไปชนะทิพย์
Lemar. Pogba.
โอ้โห โรนโดลงเอาลงโรนโดลงไม่ได้ ทีมชาติไทยเขาสู้ๆนะครับมาตอนนี้ตามฝรั่งเศสอยู่
Lemar.
เอดงเดสจะเปิด โอเคเอาตัวรอดมาได้จบครึ่งแรกก่อน ใจเย็นครับใจเย็น
There's the end of the first half.
โอ้ พยายามสู้ๆครับแก่ยาก
So there you have it, a close fought half of football, one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
ลำบากครับพอให้แล้วโดน บีบ บีธีรศิลป์คน เดียวไม่ไหวครับ เราต้องหาคนไปช่วย ธีรศิลป์ก่อนอันนี้ผม พูด
More than decent game up to
เรียนจากใจเลยนะ ธีรศิลป์ต้อง ขึ้นไปอีกครับเพราะว่า
Well, it hasn't exactly got the plan so far, but there's no need to panic.
เรา ไม่ได้แทบไม่ได้บุกเขาเลยนะครับเดี๋ยว
There's still plenty of time to get back into this.
ดันเอกนิษฐ์ กับสุ ภโชคขึ้นไปครับ
As always, an early goal would help swing things back in their favour.
ต้องดันเจไปเลยเป็นหน้าต่ำไปเลยต้องบุกโหดแล้วนะครับ ไทยใส่เต็มครับอย่าไปกลัวเพราะว่าเราตามอยู่แพ้ฝรั่งเศสไม่ใช่เรื่องเสียหาย โอ้ยครับน่าจะสู้ได้ดีขึ้นไปเลยครับตอนนี้
So off we go once more.
สินบางได้อยู่ชนะทิพย์ออกซ้าย
Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team.
ไปครับทีธีรทร มาที่ สุภโชคสาร ชาติครับเรียกมาแล้วโอ้ โห พยายามจะเปิดจากด้านข้างอ่ะครับไทยเริ่มดูดีขึ้นเปลี่ยนแผนดันขึ้นมาครับโอกาส ตรงกลางมีครับเรามาที่สุภโชคลองระยะไกลดูบ้างครับโอ้โห
Real chance!
โอ
Well, he should have done better, and he knows it.
้ โอกาสของสุภ โชคสารชาติครับว่าลองปั่นระยะไกลดูครับเอาฟงเรลล่าเริ่มเริ่มเล่นดีขึ้นครับไทยของเรา
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
ตีเปิดขึ้นมาแล้วโมเดลทอมเบีย ตั้งพรรษาเก็บได้ครับ ไทย
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
นิ่งเลยครับตอนนี้ เริ่ม
Look, he's offering an apology to his teammate, who's clearly miffed at not being picked out despite making what looked like the right run.
ต้องกัดจังหวะก่อนนะว่า เกมแรกๆครับ สุภโชคโอ้โหสุภโชคจะบัง เมื่อกี้ไม่ได้กดปล่อยเลยครับทำให้สุภโชคปล่อยบอล ชนาทิพย์
Conte.
ครับไทยพยายามบีบบอลเร็วแต่ว่าดูฝรั่งเศสครับ
Pogba.
เขาพลิกได้สบายๆเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โอ้โห
What a ball! Mbappe!
เกือบโดน
Just off target.
That's just plain unlucky.
ครับจะพยายามครับ จะพยายามครับ
There were many, me included, who thought that was going in.
เพราะว่า นี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับต้องพยายามเซตเซตบอลไปครับ ไปเรื่อยๆครับเราตามอยู่หนึ่งประตูถือว่าไม่เสียหายครับ ไม่เสียหายเลยครับต้องต้องใจเย็นนิดนึงครับแต่เราไม่ได้ว่าไทยไม่ได้ร้อนแรงเข้ากับฝรั่งเศสครับโอเคเชื่อมดีอยู่ไปครับต่อไปเรื่อยๆครับจะใจร้อนไม่ได้ครับเปส ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยดี ตรงกลางนั่นแหละพื้นที่พื้นที่ตรงนี้มาครับสอดขึ้นมาไทย ธีรศิลป์
Umtiti can hoist it clear.
จะพยายามหาช่องจ่อมันไม่ได้วะ ฝรั่งเศสตั้งเกมบุกเลยครับตอนนี้โอ้พยายามต้องต้องช่วยกันบีบไล่ครับหมดแรงก็คือหมดไม่
Lenglet.
เป็นไรครับเกมแรก
Down by a goal, needing to go up a gear.
โอ้โหเฮ้ย
That's how it looks here.
เขาเร็วเขาเร็วจริงๆยอมรับตามวิ่งตามไม่ทันครับเนี่ย
Pavard
เจอทอนครับเจอกับปาวา
gets away from his opponent.
เอาปาวามันอยู่ต้องพันษามาช่วยครับแล้วมีเดียวทเบียซ้อนอยู่แล้วพลิกหนีมายิงมาเข้ามือของกวินกวินต้องควางเร็วทันทีครับตรงกลาง
Coman. Coman!
ไปครับรับที่ชนาทิพย์ ไปครับ
Your impression so far, Jim?
บัง ไว้ก่อนครับ
Well, the time has arrived to start taking risks.
ธีร ศิลป์ได้อยู่
They may well be happy just to level this.
สายเติม ไปครับสวยครับธีรทร ธีรทร โอ้โห กดส่งพลาด เกือบโดน อ่าครับตอนนี้ไทย <laughs> กองเต้ยืนแน่นมากอะจอยยังไงครับโอ้หาช่องก่อน ใจเย็นครับ ค่อยๆครับ กองเต้ไล่มา ไทย บังบังก็ยากครับบังก็ยากจะเจาะก็ลำบากเหลือเกินเอาเลยครับโอกาสของสุภโชคสารชาติสุภโชคตามมาสุสิน ย้อนคืนรับเป็นธนบูรณ์โอ้โห
Turns and goes back. Has a hit!
โอ
Oh, denied brilliantly!
้ นี่จบแล้วแต่ว่ายิงเบาไง
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
อ่าครับไทยมา ใหม่ เรื่อยๆครับ ทีมชาติไทย ออกขวามาตอนนี้กดดันฝรั่งเศสได้มากขึ้น อ่าครับที่เอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ครับ กลับมาคืนก่อนแล้วมีทิสตองโดครอสมาเน้นๆที่ธีรศิลป์โอ้โห
Aimed in towards... Shot a goal!
โอ้โห ตีเสมอได้ครับทีมชาติไทยครับจากธีรศิลป์แดงดาครับโอ้แล้วตอนนี้เป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับในการ
His time and space aplenty, he was never going to miss.
ตามตีเสมอ ฝรั่งเศสจนได้ครับโอ้โห
That's just a great finish, but it's down to very clever movement.
มาเลยครับตอนนี้ ทีมชาติไทยครับ ธีรศิลป์แดง ดา yes
You can see this has been
โอ้สุดยอดจริงครับไทย อ่าครับตอนนี้ขอบคุณ
obviously worked on on the training ground.
ทั้งสามร้อยยี่สิบ
He knew exactly where he wanted the ball, and
สามท่านที่อยู่ด้วยกัน ขอบพระคุณมากๆครับ
it all came good.
ต้องโคสุดยอดของธีรศิลป์แดงดาครับ ที่ตีสวยกับทีมชาติไทยได้โอ้โหดูดิครับของแข็งของแข็ง ยอดเยี่ยมเลยครับโอ้ธีรศิลป์ครับ นี่ครับเอกนิษฐ์คืนมาแล้วทิสตองโดก็เปิดเข้ามา โอ้ไทยตามตีเสมอได้ครับ อ่าซัดถือว่าผ่านมือของอาฟงอาเรโอล่าได้ดีมากดีมากครับนี่หล่อๆสักหน่อยครับพี่มุ้ยพี่มุ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับหมดแรง <laughs> ผมเซฟแปดนี้แป๊บนึง โอ้ยหมดแรงครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมดูกันครับเอกนิษฐ์ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเอกนิษฐ์ก่อน เราจะส่งคนมาลากเลยนะครับ สัตว์สลักนี้กำลังฟิตเลยครับตอนนี้ต้องเอามาช่วยเพราะว่าเอกนิษฐ์หมดเรี่ยวหมดแรง ทิสตองโดกับธีรทรยังไหวอยู่นะฮะ อ่าครับมีตัวจี๊ดลงมา
Ah, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
เอา ไทยเปลี่ยนตัวครับส่ง สัสลักไหประโคนครับลงมาแทนเอกนิษฐ์ปัญญา หรือไทยตามตีเสมอได้ขอบคุณทั้งสามร้อยสามสิบ ห้าท่านที่อยู่ด้วยกัน
And that has added a whole new complexion to the game.
เอาตีเสมอสั่งเซสั่งสั่งเสได้สั่งเสตอนนี้ปาก
Well, what a convincing response to going behind.
สั่น กดแขวนครับบอลยาวๆมาโมเดลทอมเบียโอเอบาเป้เกี่ยวแล้วเอบา
They've got all the momentum now.
เป้เปิดมาแล้วโอ้ยโอ้เกือบสกัดเข้าประตูเอง
He's left his man.
ครับ
Here comes the corner.
โอ้โห ใจเย็นครับเพื่อนๆตีเสมอได้ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับ สัสลักยังเรี่ยวแรงอยู่โอเล่นสั้นครับฝั่งของฝรั่งเศสเจอตามเบียดเบียดยังไงครับ
Plays it short.
โอกาส
Great strength, too strong for his opponent.
ดูครับ โตกลับเลยครับไทยตอนนี้ไทยมา ยาวๆครับสุโชคถือศิล
He wasn't very far from making something happen by himself.
ไปครับถือศิลทำ ทางอยู่โอ้โหช้าครับ
Lovely to see.
ว่าจะสวนกลับเร็วซะหน่อย ลุมครับตอนนี้โอ้โหดูโอกาสสวนกลับของไทยไปครับสุโชคโชคมีทางขวารออยู่ครับงัดให้มาติดโอ้โหใจร้อนไปหน่อยครับจังหวะจะสวนกลับของไทย
And now the breakaway. Driving on now. What can they conjure from here? That's just an example of
เริ่มมีความหวังเสียงกดจอยดังๆไว้ก่อนอ่า
overcommitting, and they're fortunate for the quality of the intervention.
ครับชนาทิพย์ ย้อนขึ้นมา ไปเลยครับตอนนี้โอกาส
It was vital.
ธีรศิลป์จะพลิกโอ้โหติดฝรั่งเศส เริ่มแลกกันสนุกแล้วครับไทยตอนนี้เอ็มบัปเป้
Mbappe.
เอ็มบัปเป้เร็วเว้ยอย่าอย่าอย่า
Fekir.
ใจเย็น ครับ
Questions were asked.
แต่เอ็มบัปเป้ไม่ทัน
He's given the answers.
ช่วยกันไทยนิ่งก่อนครับต้องเคลียร์บอลนิ่งๆนี่
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
เอาอะไรครับ โอ้ดู โอ้ให้ไม่ถึงว่ะ น้ำหนักเบา ธนบุญหมดแรงแล้วครับตรงกลาง ตั้งรับไปก่อนใจเย็นครับ โอ้เข้าบอลไม่เห็นบอลเลยว่ะเดี๋ยวเฟ
Oh, good take in a good area.
กี้บล็อกก่อน เคลียร์ ไปเคลียร์ก่อน ไปเคลียร์ก่อน
In comes the cross.
เฮ้ย โอ้กดดันครับธนบุญหมดแรงครับ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศิวกรลงมา โอ้กดดันครับกดดันครับ
There is some activity down on the touchline.
กดดันจริงเพื่อนโอ้ทีทอนไม่ไหววะ
It seems there's going to be a change.
เล่นสั้นอีกแล้วฝรั่งเศสวิ่ง เร็วมากนะครับผม
Well, he's worked so hard for his side,
วิ่งตามไม่ทันผมบอกตรงศิวกร เปิดมาแล้วเคลียร์เคลียร์
uh, as you would expect. Up for the header!
โอ้โห
Oh, he's managed to miss it.
โอ้ยธีร ทรหมดแรงครับเพื่อนๆแป๊บ นึงครับ
It's a very watchable game, isn't it?
ทิสตองโดก็หมด แรงมากันนฤ
Any goal from here could, could well be the winner.
บดินลงมาก่อน โอ้โหขอบคุณทั้งสามร้อยหกสิบสองท่านอยู่ด้วยกันครับตอนนี้
Going to be another change here.
ไทยยังคงต้อง สู้ให้ดีที่สุด
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
แล้วครับ กวินเปิดบอลแม่นๆ
And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
ตอนนี้ตีเสมอ ฝรั่งเศสได้ถือว่าโชคดีสุดๆแล้วนะ ครับ ถึงสินไป แล้ว ศศลักษณ์ช้าโอ้ดูพลิกบอลกดจ่ายไม่จ่าย กดจ่ายไม่จ่ายมาอีกแล้วเอ็มบัปเป้โอ้ยเอ็มบัปเป้ควายหลอกระวังครับไทย
Mbappe. Now it's Fekir. He's tried one.
ยิงไกลกวิน บอกสบาย โอเคใจเย็นช้าๆครับ
That's a real chance missed.
ฝรั่งเศส บุกหนักเสือทอนหมดแรง ออกไปทางซ้ายครับ ไทยยังมีเวลาอยู่ครับทีมชาติไทย
Hoists it forward.
There's only one word for this.
ชงกดดันอยู่โกมองเอาพลิกสวยครับไปครับได้
It's baffling. That team needs to figure out where the ball needs to be, and it's not there.
เติม ไม่เติม ไม่เติมเพื่อนไม่ เติม โอ้โหไม่ เห็นบอล
Pavard gets it back.
เสียใจมากเมื่อกี้
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
อ้าวล็อบบล็อกบาร์มี พลาด เอ้ ย คือการตอบสนองมันไม่ไวเท่าของฝรั่งเศสแล้วอันนี้ต้องต้องยอมรับมาเข้ามาแล้วครับไม่กล้าเข้าครับโอ้แล้ว ว่างเลย
So time is nearly up.
ว่างเลย เพื่อนภาษาขอไป
One final twist.
ก่อนเปิดมา
Heads it!
เฮ้ย โอเคกวินเตะเปิดมา ครับทด
Just couldn't turn it in.
สามนาที
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
ยอดเยี่ยมรออยู่ ได้จังหวะสวนครับของไทย
They've got to stop the cross.
สัส ลักเร็วแรงดีอยู่เข้ากลางครับ ดีดีดูการพลิกหนีมาของธีรศิลป์ธีรศิลป์โอ้โห
He's been bundled over.
เรียกฟรี คิกได้ครับ
That is a foul. The ref's been lenient here.
โอ้ย เฮ้ย
I doubt he'll get too many more chances.
เอาว่ะ ธีรทรไม่อยู่แล้วครับ โอ้ธีรทรธีรทรโดนเปลี่ยนออกไม่มีโอ้ใครยิงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับ โอ้ธีรทรยังอยู่ครับ
I think we've got just about enough time for this free kick.
ถ้าลูกนี้เข้าแบบฮีโร่เลยนะเว้ย
Oh, to pass or to shoot?
เอาว่ะ
That is the question.
เอาดิ ยังไงล่ะมันต้องมันต้องมาฟรีคิกช็อตนี้ของธีรทรครับปั่นด้วยซ้ายโอ้โห
That was travelling.
โอ้โห ปั่นออก โอ้เสียดายเสียดายมากเลยปั่นออกเฮ้ย ข้ามกำแพงแล้วอ่ะโอ้โหผมแบบว่าขอบคุณทั้งสี่ร้อยท่านที่อยู่ด้วยกันโอ้ถ้าเข้านี่ แบบชนะเลยนะเว้ย
And that will be the final act. Not ideal, but not the worst start at all.
โอ้โห
It's an opening day draw.
โอ้เกมแรกเสมอ
Your reflections then, Jim?
กับฝรั่งเศสครับ
It could have been both better or worse, so a draw will be a happy compromise, I think, to open their group account.
หนึ่ง หนึ่งครับโอ้ธีรศิลป์ มาตามตีเสมอ โอ้โหเสียดายเสียดายครับ
It always helps to have something to build on, and I think this will do nicely.
เสียดายขอบคุณทั้งสี่ ร้อยสามสิบ ท่านผมเสียดาย มากครับผม ผมขอโทษผมพยายามแล้วครับผม โอ้ทีมชาติไทยครับ โอ้โหเสมอฝรั่งเศสได้โอ้โคตรเสียดายเสียดายเหมือนกันครับ <laughs> หมวกจะหลุด มันกดดันครับมันกดดันด้วยครับโอ้เกมแรกครับญี่อ้าวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแพ้เวลส์เอาครับไทยอยู่ที่สองครับตอนนี้ว่า โอ้โห